สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานเมียนายของ <laughs> นายผงนายผงกัน
วันนี้เตรียมมากินอ่ะ
นี่นะครับ นี่วันนี้เราจะมาทำเมนู
เดี๋ยวกันว่าจะเอามาอัน
สุดยอด
วันเก่ากับว่ากันให้
นะครับ ไอ้บุญเนี่ยน้ำพริกน้ำร้องบ่ผิดหวัง <laughs> น่าจะคั่วแห้มหนูนะครับเนอ
เดี๋ยวมาโคจรป้ากันทำไรเนาะ
นี่เป็น หนูปุกนะครับโอ้นี่ก่อนเปิดวางคนได้มา ใส่อย่างใส่กับฟันงะ
เตะเอา
เตะเอา คนเปิดวางว่าจีบปากจิ๊บจิ๊บจิ๊บหนูหล่นมาเตะเอาอ่ะ เดี๋ยว ก่อนเปิดวางเขาซับ หนูนะครับหนูปุกหนูปุกไง นะครับตัวเล็กเล่น สุดยอดแต่
ใส่แมงวันใส่แมงวันเนี่ยมันออกอันปุ่น
โอ้นี่นะครับ ตัวกินน้อยๆเนอะช่วงนี้ รู้สึกว่าถ้ามีไผ่ได้มีขายรู้สึกจะแป้งเนาะ
นี่ไง
มันหายากแล้ว นี่ครับ หนูปุ๊กนะครับ ควายแห้มสักมือ มันหายกันไปหนึ่งวันนะครับขอโทษเฟซครับเลย คลิปผมมีลง <laughs> ยอมครับแต่ครับติดงาน นะครับ อ้าวครับเดี๋ยวให้บุญนะครับแนะนำน้ำพริก
คั่วแห้มหนู
ครับ
นี่เครื่องเทศ เครื่องเทศก็บอกแควนเม็ดหอมป้อมอย่างหลายอย่างอยู่นี่
ครับเป็นห้องเครื่องเทศเนาะ
มีจะไคร้กะปิ หอมแดง หอมขาวเลยนี่ข้าวมิ้นไอ้น้อย
ครับ
พริก รสดี เกลือชูรส
อืมเนี่ยครับสูตรสำเร็จจะทำเนี่ยคั่วแห้มน้ำพริกนะครับ เดี๋ยวให้บุญ
เดี๋ยวมาสูตรก็ผิว
ตำน้ำพริกก่อนเนาะฮะอ๋อสูตรปุ้นร้อนละเนาะเออเดี๋ยวรอคำนะครับคือ สุดยอดนะครับ อืม ก่อนเสียงตำน้ำพริกอย่างก่อยๆไว้
เอาเลยลูก
ฮะ เอ๊ะเอาละกะข้าเชื่อ เออ อืมค้างแล้วค้างแหม นี่นะครับรับรองเลยสูตรไอ้บุญเนี่ยสุดยอด เอาแล้ว อืม อันนี้บุ้มเล่าให้คำเดียวนี่นะ
เอามาหักเอามาหัก
โอ้โห เค้กไม่ยากนะ
เดี๋ยว จะได้ฉายาใหม่
เออ นี่นะครับ ก็เริ่มกลับมาหากันแล้วนะครับเออช่วงนี้ ช่วงก่อนมันติดงานติดการกันนักภารกิจนะครับ ส่วนตัวถึงงานหลวงงานหลาดงานหลวง <laughs> สปะ เดี๋ยวให้บุญตำน้ำพริกกำนะครับ
นี่จะล่างมันตื่นกี่ข้างล่าง
เดี๋ยวนั้น จะไม่รู้ขั้นตอนในการ
ข้างล่างกี่ล่างแล้ว
ทำคั่วแห้งนะครับหรือคั่วแห้ง หนูปุ๊ก นะครับ ตั้งใจเนอร์ไอ้เนอร์ เอ๊แฟนคลับไปเป็นแฟนคลับไอ้บุญเลยพอขอเสื้อไอ้บุญเด้องามกันครับ อันเย็นนี่แหละ เออ พริกก็เรียบร้อยละ ก่อน
ก่อนนะแก
เอาเลยเอาแล้ว
ฝนก็เริ่มจะตก โอ้นี่ค่าน้ำมันเห็นไหมเป็นหัวค่าน้ำมัน
ก้อนมัน
เพื่อให้น้ำมันมันหอมนะครับ ไฟกับเดียวแห้งนะครับเน้อเปิดก่อย
น้องกลัวมันทำแต่กัน
เอาละใส่เลย
โอ้มันแห้งกับกายเหยยังมาเตรียมมาเลี้ยวแต่ว่าสูตรปุ่มเหล้าผมละนี่นะ เอออิสกี้
แห้งเหี่ยว
ธรรมดาเราเอาเหล้าจีน วางมาหอมๆกัน
น้ำผัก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 
ใจเย็นๆ
หอมกันเอก
โอ้นี่นะครับ
ให้ผ่าผ่าแล้ว
เดี๋ยวใกล้ฤดูกาลกบเก็ดนะครับเขาจะมาสร้างสร้างเมนูพอ
กระทะเอานะ
ช่วงนี้นะฝนยังตกเตือนนะครับเนอะ
ที่กุนน่ะที่กุนกระทะ
อ่ะ พริกเริ่มหอมแล้วหนูนะครับ ไป นี่จะคั่วไว้มันเหมือนหน่อยนะครับ เราต้องมีผงกะหรี่ด้วยเนอะถ้ามีผงกะหรี่มันก็จะหอมนะครับ
ไหน
นี่นะครับคั่วเป็นตะกำนะครับใจเย็นๆ โอ้
ค่อยจะได้อันนี้มันเจ้าด้วยเนาะ เราไม่ได้กินมันมาอึดอยู่ในกล่องแล้วเนาะ
มาวันนี่เป็นประโคน
กล่องเจ้า
อ่ะไทย คนเวลาคนนะครับ
เอ๊ะมันเหมือนจะข้าน
ติดกระทะ เดี๋ยวรอ หนูมันขันสักกำนะครับ เย็นหน่อย
เริ่มหอมละ
อืม
จากคั่วพริกกับหอม
อืม น้ำเยอะน้อยนะครับบอกก่อนไอ้เออเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะบ่มมันไหน
อืม ว่ามันแห้งกับเราจะอันอย่างก็ ใส่เหล้าขาว มีเหล้าจีนสมอนะครับ ถ้ามันเปียอีมันจะแบบนี้ ต้องแห้ง หน้ามันแห้งเห็นน้อยเราเอานั่นนะ เหล้าขาวใส่หนึ่งแก๊สปุ่ม
ยำให้แล้วมั้ง
โอ้นี่นะครับเดี๋ยวรอสักกำนะครับให้มันแห้งเห็นน้อย
เดี๋ยวได้
เขาจะเอาเหล้าใส่ อ้าวตอนนี้เล่งแก๊สแห้งๆเลยนะครับ เออ
เดี๋ยวรอสักครู่ วันเนี้ยมันเย็นที่
อืม
ผมมุ่งออกเลย
เอาเราหด
หมดราคาไอ้มุน
โอ้โหค่าได้ขนแขนนี่ว่ะ
หดหดข้าง <laughs> เอาค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ดิกา
เรามันเย็นกันฮะมันบุ่ม
เอาโอ้นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอลกอฮอล์มันจะหมดเสือเออนี่นะครับ
โดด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 
มันนั่นแห้งเสื้อจ้า
นั่นกะนั่นกะ ไม่ต้องลิ้นไฟใส่ เอาละรถแก๊สก่อน
นี่เนาะของนี้เนาะ
เออ เออ
นี่เด้อ
ครับ
ของนี้ นั่นนะของไม่ใช่
ไป
น้ำใส่ให้น้อยอ่ะ
อ๋อนี่ลง
เดี๋ยวมันเขาเข้าเดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวนี้เอาน้ำ ใส่ออมไว้ให้น้อยนะครับ ป้าไว้ไม่เป็นที่ เออ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวร้อนน้ำมันแห้ง มันจะใส่ผงกะหรี่นะครับกับอัน
ไปเกินนะ
วันนี้เป็นเชฟเอง <laughs> เปลี่ยนกัน นี่นะครับคือรอให้น้ำมันแห้งน้อยนะครับเอาไปใส่ผงกะหรี่แล้วก็ใส่ผักตัวไป
อ่า
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับโอ้เดี๋ยวรอชิมฝีมือ
<laughs>
<laughs> สุดยอดนะครับโอเคครับ
เจ้าย้ำ
อ่า
ครับตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับใส่ผงกะหรี่ไปตัว
ไหนเนี่ย
เพิ่มรสชาตินะครับให้มันหอมนะครับ น้ำก็เริ่มแห้ง ใส่ประมาณสัก มันไม่เยอะก็ใส่ประมาณสักครึ่งถุง โอ้นี่ครับหอมขึ้นมาเห็นน้อยละ เดี๋ยวเราพักใส่นะมันจะแห้งไปเองนะครับเออ
เฮ้อืมเฮ้อืม
พันนี้เป็นกุ๊กคนเดียวเลยวันนี้
นี่เป็นยอดกุศลนะครับ ใส่ผักนักๆเป็นกะเพรา ใบมะกรูดนะครับอยู่ในนี้หมดละ แล้วก็จันจ่อ จันจ่อมันจะเสือก็เริ่มงามแล้วเนอะครับเนอะ จันจ่อก็คือ
กำลัง
ใบอย่างไงใบยี่ลา
นี่ละ
ครับ นี่นะครับใส่ผักเยอะๆจะได้อร่อย อืมเนี่ยครับเอากะเพราใส่กันเริ่มหอมมาน้อยละครับใบมะกรูด แล้วก็ส่วนก็ทำให้ รสชาติมันหวานนะครับเวลาเรากินใส่ ตึงหวานตึงเผ็ดอยู่ในนี้หมดอ่า มันมีหลายสูตรนะครับที่ทำกัน มาเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรารอพักมันยุบก่อนนะครับ
เดี๋ยวถ้าอัน
โอ้นี่นะครับพักกันยุบลงละ
กูเอาเปยแต่วันนั้นนะ
เนาะ
ตันเปยแต่แต่กันกันว่าเปย
แต่พักนี่เอาซุกมาประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาแล้วครับมันจะได้กรอบ
โห
มันจะได้รสชาติของมัน เวลา อันเปื่อยลงไป มันจะเป็นล้ำกลิ่นเป็นล้ำนะครับ อ้าวนี่นะครับได้ละสูตรง่ายๆ ผงชูรสพวกรสดีนะเราใส่เลยผสมกับลงในน้ำพริกนั่นนะครับที่เขาโขก
นี่
เน้นเครื่องแน่นๆ
เอา ไม่ต้องปรุงละ
<laughs> เนี่ย
เนี่ยโคตรตามอ่ะ
เออเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะแฟนคลับไอ้บูนมอนี่เนอะ
เรียบร้อย
โอ้แค่ได้เสื้อทำไม
เมื่อเราไป
อ่าได้แล้วครับโอเคเดี๋ยวไปตักไปจิ้มกันแล้วเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราจิ้มนะ
ครับผม หนูก็ปรึกษากันเรื่องไก่ขนาดนั้น <laughs> ขนาดนักอ่ะมาจิ้มก่อนครับไอ้บุญอืม คั่วแห้มหนูนะครับหนูปุ๊ก
ไก่โจนกับมวนอยู่
หนูปุ๊ก ไก่นะครับ กบ เอ็นะครับคั่วแห้มนี่จะเป็นสูตรเดียวกันหมด ทำ อืม
ก่อนโคแฮมได้เป็นมีน้ำนี่
คั่วแห้มหรือคั่วแห้งนะครับ
อากาศมา
ถ้าเราใส่ผักไปแล้วน้ำจะแห้งไปเองนะครับ นี่ก็
นี่ที่หม้อนี่นี่
การกุศลนะ
มึนเอาละ ช่วงนี้รู้สึกว่ากินเหล้าแล้วเมาเร็วปะทุ
ฮะ แต่ สุขภาพใครดี
ถ้าเมาเหมือน
แหละ ครับเสียมันเปลี่ยนหลักการใหม่รอขึ้นจะนัก
เมาเหมือนขนาดช่วงนี้นะ
อืม
เหมาะ
ฮะ
ผ่าน
ร้องผ่านพอกะ
เหมาะกะ
เออ
กินกล้ามแล้วเหมาะ
นะครับ ก็ได้
เนี่ย การกุศลนะ
ยอดยอดกุศลเนาะ ครับเราก็แซวกันเล่นไปสนุกสนานกันไปนะครับตามภาษาทีมงานเมียในเขาเอาก่อน
ผ่าน ก็
เอาก่อนอ่ะวันนี้ก็ช่วยกันเนี่ยนะครับก็ขอมีส่วนร่วมให้น้อยเวลาทำกับข้าว จริงก็ทำจ่างหมดนะครับแต่เราก็อยาก เอาหลากหลายนะครับสูตรมือพอ
วันมื้อไหน
อืมครับ
ถ้าอยู่ในบ้านห้องในย้ายห้องเนาะ
บ้านห้องกันอีน้องเอียน
โอ้
ใหญ่หน่อย
เย็นเนาะ
โอ้นี่นะครับ
ห้องลงรอง
โอ้ย
มาเข้าอุ่นแหมเด้อ
มาไป ก่อนบอกว่าจัดการมาเอง อืม
ข้าวนี่มันไปง่อย
กักต่อจะกินมาแล้ว
ลงบนนี่บอกไผได้ไผอันโง่ใหญ่ก็ได้กินข้าวอุ่นเลย เซเว่นนี่ได้
ได้ ดูโอ้โหก่อนจิ้มดึงลำแต่
ปลาตัวอย่างนักแต่ว่า
ก็ นี่ก็เข้าอุ่นมาแล้วนะครับเออ
ข้าวอุ่น
โอ้เปิดกันขนาดครับ เอาไปฮะ โอเคครับไปเขียวจิ้มหมดแล้วครับ
ยิ้มอย่างนะ
มันเมื่อไงคือจิ้มเตือ จะผ่านมาผ่านกูเนอะ เออ
เออเออเออ
เสียหน้าปูเชียงรายมาตำเดียว
มันจะมาป่ะ
ว่าจะมาอยู่นี่ครับ อยู่ไหนก็กึดหากันเนาะ
ยาเจือน้อยอ่ะ
เอาวันนี้
ฮะ
วันนี้ไม่ชดชื่นเลย
โอเคว่า
ถ้าชดชื่นนี่ได้หมดนะเนาะ
เออไปอันนี้มาแต่ว่า
มันแห้งเห็นละ
อืม
คั่วแห้มหนู
ครับหนูปุ๊ก
จิ้มหัวหนูกันเนาะ
เมาเมา หนุกมันแล้วไป
อันนี้จะจิ้มจิ้นหนู
โจนแก้วคนหนึ่งโจนหนึ่งโจน
เออ
เดี๋ยวคนหนึ่งมาโจนแล้วก็มาทองเหรอ
อร่อย ผ่าน
โอ้ขอบคุณครับ
มะ
<laughs> ทำพากันเตือนเดียวนะ <laughs> พูดเล่นกันนะครับสนุกสนานไปเนาะทีมงานเฮาเนี่ยถึงเหมือนละกัน
โอ้ผ่านผ่านแล้วมันได้หมูจะได้กินแฮมนั่น
<laughs>
กว่าจะได้หนูเจอแล้วโต
เนาะเออหายากครับในช่วงนี้
ใช่ป่ะ
เฮ้ยมาเจอกันเลย
จิ้มไปหน่อยนะครับของขาว
ไปด้วยกันเนาะ
คัดเจอกัน
รถคนละกันอยู่ก้า
ลองเพลงเราก็
ก็หันเข้ามาเข้าด้วยกันแล้วก็เออเบิดหายหายไปด้วยกันว่ะ
แซ่บว่ะ
อืม หนูนี่เป็นส่วน
จะหลายเพลงอะไรอ่ะ
มักไหมละดูนี่
สะโพก อ่าส่วน
เขาจ้องอยู่หันละ เขาไผ่อะไรเขามองมันลองเพลง
ขามันนี่สุดยอด เป็นอันใบโกศลกับ ใบจันจ่อหรือว่าใบยี่ลา อืมรู้สึกว่าฝีมือยังตกเลย <laughs> โอเคอยู่ครับ ผ่านโอ้สูตรนี้ลองไปทำดูนะครับ
หลับยังไงเยอะยังไง
โอ้นี่ก็ขอบคุณก้อนเปิ้วางเนาะ ไปซ้ออันหนูมาให้กินนะครับสุดยอด โอ้นะครับทีมงานบุญน้ำพริก
ไอ้บุญ
เอกตาเสิร์ตเสิร์ตน้องสักอย่างวะเนี่ย หมดหอนสักขวดกะ
โซกัง
แล้วก็ป่องเด้อ
โซกังมาได้โซกามเด้อ
อืม <laughs> ชูกลางเออ
โซกังว่ะเขาว่า
ครับวันนี้ขอบคุณแฟนครับนะครับที่เข้ามาติดตาม หากห่างห่างหายกันไปวันหนึ่งนะครับ คิดเติงหาขนาดมีได้บ่ได้เอาเมนูอย่างมาให้ดูนะครับ
ใจมันกลัวแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอา
ปอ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 ถอนมันกินมาแล้ว
ถ้าฝนตกเราจะลุยป่องนะครับเน้อครับ เป็นนะครับติดติดตามคลิปหน้านะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทีมงานเน้อคลิปหน้าเจอกันใหม่ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เด็ก เมียนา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 ย
เออ แล้ว นี่ลุงเอกไอ้พุ่น เออครับผม